เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Monster Hunter Portable 3 นั่นเองนะครับ ก็จะมาสอนนิดหน่อยนะครับ มีคนขอเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องอาวุธและชุดเกราะนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย เกี่ยวข้อง ส่วนตัวนี้ก็เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวจะว่ากันให้ดู อันนี้เกี่ยวกับอาวุธในการคราฟอาวุธนะครับ ก็มาดูกัน มีเยอะแยะมากมายนะครับ แบ่งเป็น2สายนั่นก็คือ สายโจมตีระยะใกล้กับ ระยะไกลนะครับ พวกนี้ก็เป็น หน้าไม้เล็กหน้าไม้ใหญ่แล้วก็ธนูครับ แบ่งไป อันนี้ดาบใหญ่ ดาบซามูไร ดาบโล่ ดาบคู่ ค้อน แล้วก็ อันนี้ขุยค้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหอก ส่วนอันนี้ก็เป็นหอกระเบิด อันนี้ก็เป็นขวานนะครับ นี่เรามาดูคร่าวๆนะครับว่า นี่ก็คือการคราฟนะครับ เรามากดดู ของนะครับ กดสามเหลี่ยม อย่างเช่นตรงนี้มันบอกว่ายูกุโมะวูด ก็คือให้เราไปขุดไม้นะครับ มาใช้ ส่วนไอรอนเนี่ยก็สามารถไปขุดได้จาก ตามที่มันเป็นแบบรอยแยกต่างๆในแมปนะครับ มันจะมีแร่ให้ขุดอยู่นะครับ แร่ก็ต้องไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ ไอที่ขุดก็ต้องไปซื้อจากร้านค้านี่นะครับ นี่ก็คือพวกนี้ อันนี้ก็ไว้จับแมลงนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนหิ่งห้อยอยู่ในแมปนะครับ อันนี้ก็ไว้ ตกปลานะครับ เนี่ยเบ็ดเนี้ย เดี๋ยวจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ พวกระเบิดนี่ก็จะแพงหน่อย อย่าเพิ่งไปใช้มันเลย อันนี้ไว้สำหรับครับ กับดักนะครับ เข้าเรื่องต่อดีกว่า ก็คือ นี่มันจะมี เข้าไปเสร็จปุ๊บ นี่ครับมันจะส่วนใหญ่มันจะแยกออกมาสัก2สายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเริ่มไปเป็นทางอีกทางนึงครับ กระดูกนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสายไม้ของมันนั่นแหละ ยูกุโมะ แนะนำถ้าจะแรงๆก็มาสายนี้นะครับ อีกหน่อยก็จะมีแบบพวกสายกระดูกสายเหล็ก สายเหล็กก็จะคมกว่า สายกระดูกก็จะแรงกว่าอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนอันนี้ก็ เป็นสำหรับ ซื้อมาแบบว่าสดๆเลย เนี่ยยูกุโมะ ไว้เอามาคราฟก็ได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยซื้อได้เลย แล้วก็ยังมีอะไรอีกวะ มีการอัปเกรดนะครับ สมมุติว่าชุดเกราะเราอย่างเงี้ย คิดว่าโอเคแล้วใช้ยาวหน่อยก็ กดเข้ามานะครับ จะใช้หินอย่างเงี้ย ลักษณะอย่างเงี้ย อีกหน่อยก็จะมีทั้งสีเขียว สีแดง สีม่วงอะไรนะครับ ตามระดับไป level up นะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็ ส่วนอาวุธ อันนี้เป็นการ craft อย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้าเราจะให้มันเป็นขั้นต่อไป แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ อัปเกรด อย่างเช่น ดูนะครับ นี่ครับ จากอาวุธธรรมดาของเราก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็บางทีก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมใช้ค้อนนะ แล้วก็นี่ครับ รูปร่างก็คงเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่า Attack จะแรงขึ้น จาก 50 เป็น 70 อัพเลย นี่ครับ คราวนี้ก็จะมาแยกกันอีกที ว่าจะเป็นสายเหล็ก หรือว่าเป็นรูปร่างแบบนี้ไปนะครับ ก็แล้วแต่สามารถไปดู skill tree ได้ ไม่ใช่ skill tree อาวุธนะครับว่าแต่ละสายนี่แยกไปยังไงมั่งนะครับ หลักๆเลยก็ เนี่ยสองอันนี้ก่อนเลยกำลังดี แต่ว่าของเราไม่มีนะครับ ก็เนี่ย Merciless อะไรเนี่ย ไว้เราต้องไปหาเพิ่มนะครับ ก็ไปขุดแร่นะครับ ถ้าคิดว่าอาวุธเราดีก็ใช้นี้ แต่ว่าแรกๆอย่าไปใช้เลยครับ เปลือง เก็บไว้ก่อน ส่วนชุดเกราะก็นี่ครับ สามารถดูได้ว่าทำอะไรได้ตอนนี้ ก็คงจะดีกว่าอันแรกอะเนี่ย เห็นไหม Defense 8 อะไรเงี้ย ของก็จะใช้ตามที่เห็นนะครับ ไปหาดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกัน ว่าเว็บไหนนะครับ โอเค แต่ว่าจะบอกว่าไอชุดเกราะนี่ก็มี skill นะครับ เนี่ยมันจะมี skill ในเว็บเดี๋ยวก็จะบอกนะว่า skill ต่างๆ ถ้ารวมกันถึงเท่าไหร่แล้วก็จะให้ค่าอะไรนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปเรื่องชุดเกราะนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเหมือนกันนะครับ เกราะแมว อาวุธแมวนะครับ ใส่ได้เลย ซื้อปุ๊บก็ใส่ให้แมว นี่ก็เป็นชุดเกราะ เนี่ยดูนะครับ เห็นไหม มากดดูได้ว่าใช้อะไร เห็นในที่เป็นสำหรับการใช้ไหมครับ อันนี้ก็สามารถ นี่ครับ เปลี่ยนจากไอเทมธรรมดา เนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ย ดูนะครับว่าถ้าจะทำอันนี้สำหรับใช้กับแมวนี่ต้องใช้ยูกุโมะ wood นะครับ เอามาเปลี่ยนให้เป็น wood scrap อะไรเนี่ย <laughs> เพื่อเอามาใช้ นี่ครับ ก็ดูไป เห็นไหมใช้อันนี้ ใช้1อัน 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 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาดูนะว่ามันใช้เอาอะไรมาย่อยแล้วเป็นอะไรนะครับ เนี่ยดูจากตรงนี้แหละ เนี่ย bone ก็ใช้พวก bone พวก monster bone อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องแมวหน่อย เนี่ยครับแมวช่วยสู้เราก็จะพกไปได้2ตัวนะครับ กรณีที่เล่นคนเดียว ดูไว้ อันนี้ซื้อไปแล้ว2ตัวนะครับ ดูเอาว่ามันสไตล์การโจมตีเป็นไงครับ ดู Attack Style มันอย่างเช่น อันนี้ใช้ระเบิดอย่างเดียว อย่างอันนี้ใช้ระเบิดแล้วก็มุมแมลงนะครับ อันนี้ใช้ระเบิดอย่างเดียว อันนี้ไม่โจมตี <laughs> อันนี้ใช้อาวุธระยะประชิดกับระเบิดนะครับ ดูดีๆแล้วกันว่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้าจะมาติดตั้งแมวแล้วก็นี่ครับ เข้ามาในบ้านเราก่อน นี่เลยติดตั้งกันนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ติดตั้ง ปะ อันนี้เกี่ยวกับว่าชุดเกราะแมว นี่ครับ ใส่ให้มัน มี2ตัว ใส่เข้าไป ใส่หมวกกับโล่ เอ้ย ชุด ต่อไปก็เป็น skill เหรอ skill ยังไม่มี ก็ต้อง เดี๋ยวค่อย ตรงนี้ค่อยว่ากันดีกว่า training อันนี้ให้ดูนะว่าจะฝึกเกี่ยวกับอะไร นี่จะทำให้เลเวลแมวอัพเร็วขึ้น อันนี้จะทำให้แมวเราโจมตีแรงขึ้น อันนี้ก็เกี่ยวกับ defense ของแมวนะครับ อึดขึ้นนั่นเอง ส่วนอันนี้ทำให้ Attack กับ Defense ขึ้น แต่ว่ารู้สึกจะน้อยกว่ามั้ง ส่วนอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ point ของแมวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกที ตอนนี้ก็ Attack ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ Defense ไป ส่วนอันนี้เป็นการติดตั้งแมว อันนี้ตัวรอง โอเค นี่ครับ ติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะมีแมว ไว้ช่วยสู้แล้ว <laughs> นี่น่ารักเลย เห็นไหม ไป อย่าลืมติดตั้งนะครับ ไม่งั้น ลำบาก สู้ monster โอเค งั้นเรามาเริ่ม quest แรกเลยดีกว่านะครับ ไม่ใช่ quest แรกเลย quest ของวันนี้ อยากเจอบอส นี่คือบอสของวันนี้นะครับ Arzuros อะไรเนี่ย หรือว่าหมีผู้หิวโหยน้ำผึ้งนั่นเองนะครับ ไปกันเลย จะเป็นยังไง ต้องคอยลุ้นกันนะครับ นี่ครับ ยา เก็บที่รับมีด เก็บเนื้อ เดี๋ยวจะมาสอนการจับนะครับ รู้สึกว่าการจับจะทำให้ได้ของมากกว่า อย่าเพิ่ง ก่อนอื่นกินไอ้นี่ก่อน เพิ่ม stamina อาวุธเรายังกากอยู่เลย ไม่รู้ว่าจะจัดการกับหมีได้ไหมนะ ปะ อยู่ map ไหนวะเนี่ย ตื่นเต้น <laughs> ไอ้พวกนี้ก็ถ้ามัน นี่ครับ ออกไข่ <laughs> เผื่อมี quest อะไรก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ไปเรื่อยๆครับ นี่อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ อย่างเช่นตรงเนี้ยไว้ขุดแร่ จำเอาไว้แล้วกัน ในแมปก็จะมีกระจายอยู่หลายจุด นี่มาในป่าแล้ว ยังไม่เจอหมี หรือว่าจะอยู่ที่แมป6 เดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับ วิ่งโคตรช้า <laughs> ไปแล้ว เอาละ นี่ไง อันตรายสุดคือแขนมันนะ โอ้โห ดูดิ แขนแม่ง โคตรแหลม เอาละ มองปลาแซลมอนอยู่ <laughs> มึงตาแดงมาก หลุดมาแล้วตัวหนึ่ง นี่ กินอย่างอร่อยอร่อย <laughs> อย่าประมาทนะครับ <laughs> ชุดเราห่วย นี่ เจอกันแล้ว หวัดดีพวก เฮ้ย โอ้โห นี่ครับ ตีหัว ค้อนก็จะดีอย่างหนึ่ง สามารถตีให้ศัตรูมึนได้นะครับ โอ้ย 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เราชาร์จก่อน เอาละ ปล่อย ชาร์จอีก เอาละ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มองไม่เห็น ฮึบ ตุ้ม เฮ้ย โอ้ เอาละครับ เตรียมยาไว้ก่อน กินยา อึ๊บ เฮ้ย โอ้โห เฉียวหัว เฮ้ย ชึบ ตีก้น โอ้ย เอาละครับ ฮึบ อย่าพึ่ง เอาละ ตึง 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 จังหวะที่4 โอ้โห โกรธหรือยัง โกรธหรือยัง ยังนะครับ เราจะจับมันได้ มอนเตอร์ต้องใกล้ตาย อื้อ ตื้อ เสย โอ้โห เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ ตีท้อง ตีท้อง ไอค่าที่ขึ้นเมื่อกี้คือค่าความมึนนะครับ ถ้าตีไปเรื่อยๆ มันจะมึนได้ โอ้ย เอาละครับ ลิ้นห้อย ถ้าศัตรูน้ำลายยืดอย่างนั้นแสดงว่ามันหิวนะครับ หรือว่ามันเหนื่อยนั่นเอง มันจะไปหาของกินนะครับ เราต้อง จัดการมันเลยตอนนี้ มา อยู่ไหน เฮ้ย ผิดทาง ผิดทาง โอ้โห เอาละ จังหวะนี้ ตี ตี เอาแล้วมึน มึนแล้วครับตอนนี้ เราก็ โซโล่ โซโล่ จุดอ่อนอยู่ตรงหัว อยู่ตรงก้น เอาละตีอย่างเดียวไม่สนใจ เดี๋ยวก็หายมือแล้ว เดี๋ยวก็หายมือแล้วอุ้ย อาวุธแม่งบิน เดี๋ยวอาวุธแม่งบินว่ะ ต้องไอ้นี่นะครับ <laughs> มาเหลาหน่อยมาเหลาฟืดฟืดฟืด ปิ้ง นี่บอสหมี เดี๋ยวถ้ามันใกล้ตายปุ๊บเราจะจับมันเฮ้ยเฮ้ยแย่ละแย่ละ ปึ๊บ เอาละอาศัยจังหวะการกิ้ง เสย ตีหลบ หลบ นะนี่ใช้คีย์บอร์ดเล่นแม่งโคตรไม่ถนัด ชึบกลิ้งนี่กิ้งไปหามันนะครับจังหวะดีจังหวะดีตีเสย เฮ้ยโอ้โหเกือบ ตีก้น ตีก้นใกล้ตายหรือยังเดี๋ยวดูนะครับเวลาศัตรูใกล้ตายมันจะกระเพก ยังตี ตีก้น เอาละ เวลาศัตรูโกรธก็ระวังด้วย มันจะเก่งโอ้ยเอาละตอนนี้ กระเพกแล้วครับแหมใกล้ตาย ใกล้ตายอย่าเพิ่งใกล้ตายใช่ไหมนี่ครับเราจะเอากับดักฟรีที่มันให้มานะครับ ทำการจับมันต้องใช้กับดักในการจับนะครับ ไหนไหนไหนอยู่ไหน เอาละ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะเอายังไงเฮ้ยเอาละวางกับดัก แล้วก็เปลี่ยนมาใช้อันนี้นะครับ นี่กับดักช็อตของเรา พอมันติดปุ๊บให้เราโยนเลย ปึกสองทีสองทีแน่นิ่ง เรียบร้อยจับได้แล้ว นี่ครับเราจับหมีสุดน่ารักได้แล้ว <laughs> นี่ครับง่ายๆง่ายๆดิแม่งตัวแรก โอ้โห สบายครับ ก่อนอื่นตอนนี้ เราก็รอของตอนจบ quest ง่ายๆเอง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ ไอพวกนี้ <laughs> เมื่อกี้มันติดกับดักปุ๊บมัน drop ของนะครับ โอ้โหน้ำตา ถึงกับน้ำตาหยดเลย เดี๋ยวดูดิ มีอะไรให้ขุดเล่นไปก่อนระหว่างรอ ก็ถ้ามา quest อย่างนี้ก็เอาไอ้ที่ขุดมาด้วยนะครับ ที่จับแมลงอะไรเงี้ย เก็บเห็ด <laughs> แล้วเวลาเก็บของพวกนี้ถ้าเรานั่งเก็บเงี้ยจะไวกว่านะครับโอเคสอนเอาไว้สอนเทคนิค <laughs> ไปวิ่งต่อหน้าจบ quest จบไปแล้วกับ หมีบ้านน้ำผึ้งนะครับ ไหนดูซิได้อะไรมั่งโอ้ยได้น้ำผึ้ง แล้วก็ได้กระดูกแบบนี้มา อันนี้ก็เป็นพวกของที่ได้จากมันนะครับ เห็นไหมบางทีก็ได้อันนี้ด้วย ไว้สำหรับอัปเกรด โอ้ได้แต่ของหมีทั้งนั้น เยี่ยม ก็สู้กับหมีนี่หว่า ได้มา 1,600 นะครับ แหม นี่ครับ มีสถิติด้วย Fisherman <laughs> ไปตกปลาตอนไหนวะ เรียบร้อย สงสัยพูดถึงหมีเมื่อกี้ครับที่มันจับปลา โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แม่ โอเคครับ ก็ขอหยุดความสนุกของ Monster Hunter ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ รอดู part หน้ากันได้เลยครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อย เรากลับเข้าไปเอาเมล็ด ในกล่องของเราดีกว่า เดี๋ยวไว้เราค่อยมาพัฒนา
โอ้ยนี่ก็เป็นเตียงนอนที่ ดูอบอุ่นมากเลยนะครับ สีก็ นี่ครับ มีเรื่องราวต่างๆ เขียนไว้บน ไม่ใช่ดิ